ไม่อะ
อ๋อไม่เป็นไรได้แหละได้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 
เจจิจะจิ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 จิ
โจ
จะจะจิจะจิจิจิจะจิจิจะจิจิจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโย
one two three go
วันนี้อยู่กับเกมเศรษฐี
แย่
อยู่กับน้องกองและคุณพีเค
อ่า
แย่
ทำไมในจอกูมันเห็นพีเคยังโหลดไม่เสร็จวะ
อ่ะ เสร็จแล้ว
กดรอสักครู่วะ
แต่กูไม่ได้กดแต่กูไม่ได้กด
อ๋อเจอละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
วันนี้อ้ายมาสามคน
เฮ้ยซื้อ
<laughs>
ซื้อการ์ดนางฟ้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็มที่ให้เวลาเต็มที่เต็มที่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าเสียตังค์ห้าร้อยเลยกูซื้อใช้เพชรแม่งเลยดีไหมไอ้เหี้ยหมั่นไส้
อย่าเลยอย่าอย่า
ใช้ตังค์ก็ได้สุ่ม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 
นี่ก็เว้ยใส่ตังค์
สุ่มไปกว่าจะได้การ์ด
แม่งก็รู้นะเว้ยว่าคนต้องเอาการ์ดนางฟ้าแล้ว
สุ่ม
แม่งจะทำไอ้นี่มาทำไมวะแบบ
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้นี้
แบบแบบ แบบฉุกเฉินพี่ไว้แบบฉุกเฉิน
<laughs> ไอ้เหี้ย
อื้อหือ
เอ้ยได้แล้ว เย้
โคตรโคตร
กัด
ดีเริ่ม
บีบอะ
ทีนี้ก็ต้องใช้ item แบบจัดเต็มเล่นกับพวกคุณ
เอาเอาเลยครับเอาเลยเอาตามไป
ใส่เล่นเล่นเล่นด่านสนุกสนุกเลยอ่ะ
อ่ะสวนสนุกเหรอ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนด่านตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องสร้างใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องสร้างใหม่
เอาก็ต้องออกดิถ้างั้นอ่ะออกก็ได้มารอ
เอาเอาอะไรเดีย
พร้อมอยู่แล้ว
เอาอะไรเดีย
สนุกก็ได้ตอนนี้สร้างสวนสนุกแล้ว
ได้มามา
สนุกนี่ก้องเขาชอบเลยเจ
สวนสนุกมันดียังไงนะไอ มันยังไงนะ
มัน การ์ด การ์ดดวงมันแทบจะไม่มีอ่ะมันจะเป็นช่องให้วนแทน
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ๋อมันจะเป็นช่องให้
พอได้สี่เงี้ย
warp ไป warp มาใช่ไหม
ก็จะ วนวนไปไหนก็ได้แต่ว่าสมมติมีคนได้
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่
สี่เหมือนกล้องอ่ะสามารถเปลี่ยนทางได้
get ละ get ละ นึกออกละ
พี่ก๊อฟวนสมมติพี่ก๊อฟวนจะวนไปขวาเงี้ยแต่กล้องตกตรงพี่ก๊อฟพอดีอ่ะ
อืม
ก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนทางวนไปซ้ายพี่ก๊อฟก็ต้องไปซ้ายเหมือนกัน
อ๋อได้ได้
อ๋อ
มาเลยดีกว่า
หมายถึงไอไอที่วนๆอ่ะนะ
yeah
อ่าครับ
และไอตัวที่เดินเดินวิ่งวิ่งอยู่บนบนเลนนะ
บนเลนนะครับใครตกครับทั้งแถวจะมาตกอยู่ที่เดียวกัน
โอเคไปเลย
โอ้โหไปลุย
ถ้าแลนด์มาร์กนะ
โก
โอ้ยจนอะมีจนอะบอกเลย
สมมติ ถ้าสมมติแลนด์ตรงนั้นแลนด์มาร์กแล้วมันตกพอดีแล้วเราตกพอดีของเราพอดีอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ทั้งแถวอะมาตกที่เดียวกันกับเราอะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
โกเลยอย่างนี้
ผมนี่ตัวเปิดเกมเลยทีเดียว
โอ้
ตาฉันแล้ว
ทำไมข้างหลังมึงมีพลังออร่าด้วยวะ
อ้าว
Double
ใครใคร
เอาว่ะ
สิบ
ใครทอยคนแรกพี่ไบร์ท
พี่เอง
เอาพี่ก๊อฟเหรอ
เปิดแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
ไปแล้วครับ
สิบ
โอ
ดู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 
้
อ๋อ
ผมไปไหนดีผมมามานี่เลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เอาเออว่ะทำไมเดินอย่างนั้นวะ
Double
ทำอะไรพี่ก๊อฟอะ
กูกดผิดว่ะ
อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ๋งอะ
เออว่ะกดผิดทำไมกูเดินอย่างนั้นวะ
ใช่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่
ดีละเดี๋ยวกูจะได้เดินไปหามึงแบบประชิดตัว
แล้วแม่งไม่ได้รอบด้วยนะ <laughs> โคตรพลาดอ่ะ
เออพี่ก๊อฟแม่งอย่างพลาดเลย
<laughs> โคตรพลาดเลย
โอ้เอ
โอ
นี่ไง double เลยไง
้ทำไมลูกเต๋ามึงโหดจังวะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ไอ้ลูกเต๋าที่ดีที่สุดในเกมเลยนะเว้ย
double ตัวต่อดีที่สุดในเกมคือโชค
ยังยังเข้าห้องพยาบาลอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อพี่ก๊อฟมีอะไรบ้างดูสิ
เย้เฮ้เฮ้เฮ้
ไปนี่แล้วกันหยวนหยวน
เฮ้เฮ้เฮ้นี่เนี่ยส่งหน้ายิ้ม ตึง ตึงตึง
แปด
ตึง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 
กูไม่มีเมืองเว้ย
ตาฉันแล้ว
กูไม่มีเมือง
มา เมืองคูณสองไม่ใช่ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ ดีคือกัน มา
ใครใครพูดถึงมงคูณสองนะ
เฮ้ย ทำไมทำงี้กับพี่วะ เนี่ยคอยดูนะ แล้วกูเล่นกับกล้องแล้วกูจะต้องแพ้มัน มึงคอยดู
อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้โอ้
แปด
ก็ปกติไหมเหรอ
โหอย่าคิดมาก
กูไม่เคยเล่นชนะแม่งเลย
ตาฉันแล้ว
ไม่ไงคือถ้าพี่ก๊อฟพี่
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกมดวงอะ
ก๊อฟเล่นกับกล้องไปอ่ะ กล้องจะดวงดี
ถ้าเป็นเกมดวงกูแพ้มันตลอด
อ๋อโดยปกติโดยส่วนมากแล้วอะนะทุกเกมอะนะ
เออ
ใช่
ดวงแม่งแข็งกว่ากูไอ้กล้องอะ
ใช่
ว้าวชนะ
จริงดิ
ใช่
แล้ว
พอแล้วพอพอกูไม่ใจ
ตาย ครับตายแน่
ดวงกูอ่อนกว่ามัน ดวงไอ้กล้องแข็งกว่ากู
เจ็ด
เจอสายแข็งว่ะ
เออ กล้องแม่งแข็งจริง มึงเจอได้เลย
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
โอ้ อะไรวะกล้อง
อะไร
มันถิ่นพี่ไม่ใช่หรอตรงนั้นน่ะ
ครับอะไร
Double สิบสิบสอง
น่ะไปตกเมืองใครกันเนี่ย
ใช้การป้องกันไหม
มันกองนั่นแหละ
ไม่นะแล้ว เก้า
เอ้า โอ้ วนมาที่เดิมเฉย
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด เอาว่ะมันอยู่ในการควบคุมว่ะ
สิบสอง
ไอ้เหี้ยหมวกเลสซิ่งว่ะ
มันอยู่ในการควบคุม
เหี้ยยอม ยอมแพ้ เขาสายเลสซิ่งว่ะ
Double สิบ
นี่ไงมันอยู่
โอ้โ
สอง
ในการทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุม
ห ควบคุมให้ไปแต่เสียตังค์อะดิชิบหาย
เอ้ยนี่มันจุดที่ดีหมดเลย
<laughs>
อ่ะ
ตึง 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 ตึง
เจ็ด
เที่ยวรอบโลกเดี๋ยวดู
เสี่ยงดวง
อย่ารอบโลกไว้ละมึง โอ้โห ลงเต่าแม่งอลังการสัตว์ อยากได้อ่ะ
ชิว เลย
อ๋อกล้องสีแดงนี่หว่า
แดงนั่นเกิดแล้ว
พาเลทมาแล้ว
เกิดแล้วครับเกิดแล้ว เตรียมตัวไว้ดีๆนะครับ
เฮ้ยจะไปไหน
ตึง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 
เฮ้ย นี่ไงกูว่าแล้วมันอยู่ในการ
สิบสอง
โอ้แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้พวกมึงวะเนี่ย
ควบคุม
ดูแต่ละเมืองพวกมึงสิ
เฮ้ย กูไม่มีเมืองตอนเนี้ย
อ่ะกล้องโยนๆให้กล้องอยู่ในนี้แล้วกันไม่ออก
ไม่มีเหี้ยอะไรมึงดูตรงนู้นนู่นสีน้ำเงินแหลมาตรงนู้นนู่น
เอ้ากล้องไม่ได้ซื้อไปเหรอ
ซื้ออะไรไม่ได้ซื้อก็ปล่อยให้
อ้าว
เดี๋ยวซื้อไปแล้วเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพี่ก็
ปะโท
ตาฉันแล้ว
บ่นไงเลย
เนี่ย มึงไม่ซื้อเหรออ้าวตั้งนึกตะกี้นึกว่ามึงซื้อนะนะ
มันจะซื้อแล้วไงปล่อย
งั้น
นี่เขาต้องใช้อย่างนี้เอาไอ้เหี้ยกูไม่อยากใช้แป๊บป้องกันอ่ะกูจ่ายก็ได้กูยอม ซื้อผมนี่ใจอยู่แล้ว
ไม่งเอ้ย
นั่นแหละ พี่ก็ยอมแบบพี่ก๊อฟนี่แหละ
ไม่งเอ้ย
ผมนี่ยอมเสียตังค์อยู่แล้วครับผม
หก
มาเลย
ไม่ตกเว้ย
ผมนี่ยอมเสียตังค์แน่นอนรู้เรื่องแน่เดี๋ยวก่อน
เอาอะ
สิบ
นี่
อย่านั่นมันเขตผม
เจอหน่อยสะเด้
ตาฉันแล้ว
ยเอ็มหนึ่งนี่ไงมาเมื่อล่ะ
เสียใจอ่ะ
สิบ
โอ้โหแล้วกูจะต้องมาเสียตังค์อะไรซ้ำซ้อน
เนี่ย
ใช้การป้องกันนะ
ขนาดนี้วะ
กดการ์ดไป
ไอ้เหี้ยใช้ก็ได้วะ
การไม่นะ
เฮ้ยซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
<laughs>
เออซื้อก็ได้กูใจปั้มอยู่แล้วมา
โอ้ซื้อเว้ย
มาแล้วแนวจนกูมาแล้วแนวกูพังแน่ๆกูแพ้แน่ๆมึงมาตกกันทีเถอะ
ไม่เป็นไรกูมี black card ด้วย
โอ้โห ตาย
เก้า
อ่ะอ่ะ จะมาดูการ์ดจะแตกวะนะ
โห มึงมึงตก
อ่ะไม่แตกไม่แตก
เจ๋งอ่ะ
มึงตกอันนู้นไม่ได้หรือไงอ่ะทำไมมาตกอันเนี้ย
ตอนนี้ดีแล้ว
ไม่เป็นไรกูเที่ยวรอบโลก
อันนู้นมันเยอะไป
โอ้เนี่ยคินมึงวิ่งมาหาที่กูเลย
ตาฉันแล้ว
จะดีเหรอ
เออเชื่อกู
เก้า
โอ้โห
ช่วง
กูยังจ่ายให้มึงอีกแล้วเนี่ย
ไม่นะ
แต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เหมือนมึงมาเอาตังค์คืนยังไงก็ไม่รู้อะกล่องฮะ
เจ็ด
เศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆนะ
อ่ะตก
ไอ้
ช่วงนี้
ที่พี่ก๊อฟ
เหี้ย โอ้ที่มึงไม่ใช่ที่กู
black card มา black card หน่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงทำอย่างนี้กับกู
เอ้ยบรรยากาศ
black card หน่อยเว้ย
ตาฉันแล้วสร้างเครื่องเล่น
<laughs>
เสียใจอ่ะเสียใจสัตว์ละ
เอ็มนี่ไง
หก
นี่ไง เจ็ด เอ็ม นี่ไง เฮ้ยมาเลยมาหากูเลยไม่งั้นเดี๋ยวกูไปหามึงไปดูดตังค์
โหเหี้ย
จะบอกพี่ว่าพี่พี่ไว้มีน้ำหอมอยู่วะ
ไปนี่ดีกว่าเหี้ยเสียใจ
กูมีน้ำหอมเว้ยชิเชโดอ่ะ
double สี่
กูมีน้ำหอมเว้ย
น้ำหงน้ำหอมอะไรเล่า
แพ้แล้ว เก้า
เอาอีกแล้วอ่ะมันอยู่ในการควบคุมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย มึงช่วยเสียตังค์ให้กูหน่อยได้
หมวกกันน็อก
เจ๋งอ่ะ
ไหม
หมวกวินมอไซค์เขาดีจริง
พื้นที่ถูกยึดแล้ว
โอ้ยแล้วมึงซื้อราคากูอย่างถูกเลยสถานที่กูแพงนะเฮ้ย
สร้างเครื่องเล่น
มึงซื้อกันเอ็มเดียวอย่างเงี้ย
เก้า
มึงดูถูกไปหรือเปล่า
เฮ้ยของใครวะ
ของกล้องด้วยจ่ายมา จ่ายมา
เอาแล้ว
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแม่งยอมจ่ายว่ะ
จ่ายมา
นี่กูกดคู่ขี้มาเพื่อเสียตังค์เลยเหรอเนี่ย
สิบ
โอ้แล้วกูมาตกเมืองมึงทำไมวะเนี่ย
ขอบใจเว้ย
ไม่นะ
เพื่อ
อีเหี้ยซื้อแม่ง
ก๊อฟนี่
หมดพื้นที่
เลยสัตว์
ก๊อฟนี่ใจบุญนะ
แล้ว
เพื่อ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 ยอมใจกับ
บริจาคเงิน
ตาฉัน
การ
ไอ้
แล้ว
ตกหนึ่งเอ็มครั้งที่แล้ว
เหี้ยเอ้ย
แปด
กูนี่อยากจะร้องไห้อ้าวกูสร้างของเผื่อให้พวกมึงแลนด์มาร์กเลยเอา มาตกซะเอา มึงมาเลย
ห้า
สิบไป
เอา festival เข้าไปอ่ะมึงกดคูณสองกันเข้าไป
กด festival ให้ให้
สองได้
จัดงานเทศกาล
หน่อย
แนะนำแนะนำไม่นี่พี่ไบร์ท
โอ้โหเท่าไหร่แล้ววะน่ะ
ห้า
แปด เอ็ม พ่อง
เดี๋ยวพี่ก๊อฟด่าพ่องใช่ไหมรู้สึกพ่อก็พ่อพี่ก๊อฟนะ
ตาฉันแล้ว
เออพ่องมึงก็พ่องกูแหละ
เย้
แปด
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โห โอ้โห
กู้
โอ้โห
จริง
โอ้โห
กู้ กู้เลยครับผมคุณต้องกู้อย่างนี้
โอ้โห
เรามีการกู้อย่างที่
กูต้อง แป๊บเดียวกูกู้แล้วเหรอนี่เริ่มเกมเองนะ
คุณต้องกู้แล้ว
ไอ้เหี้ย
กู้อย่างนี้เลยครับผม
กูหูกูหู
กูก็ได้
ตาฉันแล้ว
อืดอื
เจ็ดเอ็ม
หก
อ
ไม่มีตังค์แล้ว อะไรวะเนี่ยกูมาแป๊บเดียวกูกู้แล้วแล้วดูเมืองที่กูเหลือไว้นี่กระจอกงอกง่อยยิบหาย
พี่ไบร์ทเมืองนั้นเหรอ
สิบ
เหรอ
<laughs>
เมืองนั้นเหรอ
ไม่มีหมวกกันน็อก
เสี่ยงดวง
เฮ้ยไม่เป็นไร
อ่ะเอาดิ หมวกกันน็อกอะไรเนี่ย
โอ้พวกมึงไม่มีหมวกกันน็อกกันนะกูไม่มีอ่ะ เสียใจอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไบร์ทมีตรงไหนนะกล้องเนี่ยคนเดียว
โอ้เสียใจอ่ะยอมอ่ะ
กูก็มี
แล้วพวกมึงการ์ด
สิบเอ็ด
rank S อ่ะกูแกแค่ A บวกเองอ่ะโอ้โกงอ่ะ
แต่มึงเวลเยอะนะ
ตาฉันแล้ว
เอ้ยเยอะเฮียละโกง
สิบเอ็ด
ก็ไม่ไม่ก็ไม่เอาการ์ดยังเอสเวลเวลเวล
เฮ้ยใบใบเก่ากูก็เอบวก
เวลตันมาให้พี่ก๊อฟกระบวนนั่นเนี่ย
โธ่ โอ้พี่มึงใบเก่ามึงมึงใบเก่ากูนี่ใบ
ตันแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนี้ใบใหม่
ปัจจุบันไอ้เหี้ย โธ
มานี่เดี๋ยวมานี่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 
่ โธ่พี่
เดี๋ยว แนะนำเลย
สิบเอ็ด
แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย
ก๊อฟพี่ก๊อฟนี่แนะนำลงมึงนี่ลงมึงนี่
เปาวงจิ้ง
ตาฉัน
โ
เอ้ยไม่
แล้ว
ห
เอาไม่เอามึงมึงนี่มึงนี่มึงนี่
เอานี่เลย
แปด
นี่ไงกูก็ยังตกของมึงอยู่ดี
ไม่นะ
กูแนะนำให้ไอ้นี่เลยเนี่ย
โอ้
ไม่ข้างไม่ไว้ข้างหน้าก็รออยู่เว้ย
เจ็ด
โหนี่กูอุตส่าห์หนีแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์หาทางหนีใช้ไอทงไอเทมจนหนีได้นี่แบบหนีไม่พ้นอยู่ดี
เอาวะแปะ
นั่น
แพ
แพ้แล้ว
้
เอาวะโดนเอบวกข่มวะเนี่ย
กูนี่เสียใจสัสๆเลย ตังมึงมีกันมีเป็น
กูว่าแล้ว
M แล้วกูมีกันแค่ สามร้อยเค กูจะไปสู้อะไรมึงได้วะ กูตกรอบหน้านี่กูก็ตายแล้ว
แบตเตอรี่
เอ็ด
เฮ้ยมาด้วยวะเฮ้ย
black card กูไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
มาวะดูหน่อยจุ๊บ
ตังกูมีแค่นี้มึงยังดูดิเหรอ
ดูจุ๊บ
โอ้โห กูมาพวกมึงรุมทำร้ายเลยหรือไงวะเนี่ย นี่เลยกูปักธงก็พอแล้วเนี่ย เอา
ปักลง แปดห้าเคแบตเตอรี่
ไอ้เหี้ยตังกูไม่มี
สี่
เอาพี่ก๊อฟให้สี่ร้อยเคได้ปะ
เอ อ เอามาหน่อยนึง ให้กูชุ่มชัยพอสักพักกูไปตกเมืองชิงช้าสวรรค์มึงตายพอดี
เอาหน่อยมา
เออ ตกกันเยอะๆ
เฮ้ย
ตกกันเป็นเอ็มก็ได้ เอา
เจ๋งอะ
แอ
โอ้
ตาฉันแล้ว
ว
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
กล้องไม่ได้อยู่ในเลน
โอ้โห นี่ไงกูว่าแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ย แล้วก็ตกตรงนั้นจริงๆ ไอ้เหี้ย
ขายเมืองขายเมืองขายเมืองมึงมึงมึง
แล้วกูต้องขายเมือง แล้วกูเพิ่งซื้อ แล้วกูก็ต้องขาย แล้วมึงรู้ไหมว่ากูต้องขายแค่ไหนเพื่อที่จะใช้หนี้พวกมึงเนี่ย
ทุกเมือง
เกือบหมด
ขายหมดเลย กูขายหมดเลย
ขายหมดเลย
กูขายหมดเลย
ขายหมดเลยทุกเมืองครับผม
ขายอันที่เยอะสุดก่อน
เลือกอัตโนมัติ
คุณไม่มีเมืองไหนที่ที่ต้องดูแลแล้ว
แล้วพอกูขายหมดปุ๊บ กูเหลือเงินเท่าไหร่
สามร้อยเค
โอเค
เหลืออยู่สี่สิบแปด
ไม่นะ
มา กูจะยังอยู่ต่อไป กูจะยังไม่ยอมตายง่ายๆหรอก
โอ้โหไม่ยอมตายด้วย
ปักธงทุกเมือง
มันจะต้องมีปาฏิหาริย์ กูมั่นใจ
สิบเอ็ด
ปฏิหารเหมือนกันเนี่ยก็มั่นใจ
กูมั่นใจว่าต้องมันต้องมีปาฏิหาริย์ ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นกับกู
มาวะ
บอแบสัตว์อะ โอ
สิบ้
ยตาย บอแบชิบหายเลย ขอเดินสามอะ ตอนเนี้ย ขอสาม
แปด
อี
กูขอแค่
เสี่ยงดวง
เที่ยวรอบโลกหน่อยเปล่า
สามเลย บริจาคเมืองไหม มีบริจาคเมืองบ้างไหมฮะ มึงใจบุญกันเป็นบ้างไหม
มากูช่วยมึงเนี่ยกู save มึงไงเนี่ย
ตาฉันแล้ว
มึงไม่โดนลง landmark แน่นอน
เจ็ด
อยากจะบ้า
เกาะวะ แหล่งทำเงิน
สุดท้ายเดี๋ยวไปตกเมืองมึงพอดี ไม่ต้องกลัว
เก้า
โอ้โชคดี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 
ขอแค่
เที่ยวรอบโลก
เสี่ยงดวง
ไม่เอาด้วย อยู่คุก
เจ็ด
เจ็ด
โอ้โห ใครมันใครมันลงใครมันเอาอันนี้ลงเมืองกล้องเนี่ย
ตาฉันแล้วงานเทศกาล
อัดให้อึบ
ยังไงดี เออ อ่ะ สามพอ การ์ดดิ เปิดการ์ดมาดีๆ
เที่ยวรอบโลก ว่าแล้วชิบเป่งแล้วจะแลกกับเมืองใครเนี่ย
เมืองนี้เนี่ยนะครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการเลย
ผมผม ผมขอเลือกกะ เออ เอาอะไรดีวะ
รู้เลยชิงช้าสวรรค์อ่ะเลือกมาเลยชิงช้าสวรรค์ให้อ่ะ
มันแพงมันแพง
อืมเนี่ยให้เอาไปเลย
มันแพง มันแพง
ดีพี่กระเป๋าเกาะมาให้ก็ดี
เออว่ะ ไอ้เหี้ยถ้าแม่งได้เกาะแม่งชนะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ็ด
เอาแล้ว
เอาเว้ย มันต้องเป็นปาฏิหาริย์ให้กูได้มีเงินกลับมาเว้ย ปาคิน
เอาพื้นที่ฉันไป
ปาคินมาตกแล้วปาคิน ปาคินมึงอยู่ไหนวะ
ไหน
โอ้ มึงอยู่นู่นเลยเหรอ
กูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนมุมบนเลยอะ มึงต้องมาตกที่ของกูแล้วเว้ยจริง
มา
เจ็ด
เอาหน่อยวะ
ๆเออมึงต้องซื้อไว้เพื่อไม่ให้กล้องมันเอาไปได้เว้ย
เดฟเดฟ
ตาฉันแล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยความจริงที่มึงแพงกว่าของไอ้กล้องอย่างนั้นเนี่ย แต่กูเอาไม่ได้เพราะเป็นแลนด์มาร์ค
ที่ ต้วม
เก้า
เที่ยวรอบโลกเดี๋ยวดู
ขอการ์ดดีๆหน่อย
เสี่ยงดวง
เย็ดแม่งได้ว่ะ
เย้ ทำไมมันไม่ถูกเนี่ย
แปด
อะไรพี่กัฟ พี่กัฟขอดีหน่อยเถอะ
เสี่ยงดวง
ไอ้เหี้
ยกเลิก
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ย
ยกเลิกค่าธรรมเนียม
เปล่ากล้องตกเมืองใครก็ใช้การ์ดกล้องผ่านฟรีไม่ใช่นางฟ้าด้วย
สิบเอ็ด
สุดยอดอะ
หาหาได้แค่ในแมปนี้แบบเดียว
ยอดอะตอนนี้สีขาวกำลังขึ้นว่ะ
ผมไม่แทบ แทบกรี๊ดเลย
ว้าวชนะ
ช่วงนี้
สี
แล้ว
สีขาวกำลังขึ้นว่ะ
ขาวกำลังมาว่ะ
สีสีขาวโอ้โห
แพ้ฉันแล้ว
แพ้ไอ้
ไม่ไม่มี
ต้องการเลย
สัตว์
คำพูดไม่มีคำพูดใดๆจะตอบ
มันน่ะขาวแดงขาวขาวแดงแดงขาวขาวแดง
ไปนี่เดี๋ยว วนวนไกลๆ
ไม่มีคำบรรยายใดๆ
ปัดมัน อ๋อนี่คือซื้อดักกันหมดเลย
ช่วงนี้ ช่วงนี้เงินไม่ค่อยมีลงแค่หลังเดียวพอ
จะหลบ จะหลบแลนด์มาร์กอะสิ
<laughs> สัตว์รู้อีก
เจ็ด
ตังกูไม่มีเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลงมาอีก
จัดงานเทศกาล
มา ตกมากับพี่ไปเมืองนั้นมันไม่มี
สิบสอง
โอ
คน
โอ
มันไม่มีคนท่อง้
้
ยมาเสียตังค์ให้กูนี่มามาเสียตังค์ให้กูนี่
เที่ยว
มาเสียตังค์ให้กูนี่
สิบเอ็ด
จัดไป
จัดไปโพงนั่นมันที่มึง
แม่งเอ้ยใส่สามเมือง
อืม
อะไรอ่ะยังไงอ่ะ
นั่นแหละโอ้โห
โอ้ยอะไรวะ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 
แบบเนี้ย มันจะมีแมปกลางคืนไงแล้วมันจะบวกค่าเราคูณสอง
ทุกอย่าง
สิบ
yes
ทุกบางบางเมืองบางเมือง บอกเลยนะใครตกเมืองกล้องนี่ สิบเก้า เอ็ม นะครับ
โอ
เตรียมตัว้จ่ายไว้ให้ดีๆ สิบเก้า เอ็ม รอคุณอยู่
อ้าวอ้าวค้างค้างเน็ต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 หายอ้าวเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาทาคุง
โหลโหลโหลโยโยโย
ยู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 
ตาฉันแล้ว
คอยเลย แจ๊จีแจ๊แจ๊จีแจ๊
เก้า
เฮ้ยได้การ์ด
เที่ยวรอบโลกแต่ดูเที่ยวรอบโลกเลย
ฮึดฮึดฮึด
เสี่ยงดวง
ไอ้เหี้ยไปโรงพยาบาลเฉยเลยเล่นหนักเกิน
ยังยัง สงสัยพี่ก็ป่วยป่วย
เออตกที่กูทีตกที่กูทีแม่งเอ้ยที่กูก็ไม่ตก
โอ้ย
ชิงช้าสวรรค์ไหมเพื่อนชิงช้าสวรรค์สนุกนะชิงช้าสวรรค์
ไอ้
สวรรค์นี่ก็น่าหนุกเนาะเดี๋ยวกล้องไปตกก็ได้
ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์โอ้โห
แปด
ใช้การ์ดนะ
ชิงช้าสวรรค์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยม้าหมุนห้อง
ของใคร
ของใครดูด้วย
โทษที
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
เฮ้ยปาฏิหาริย์กูจะมีไหมเนี่ย
โทษที
ตาฉันแล้ว
ไม่มี
ทอย double
อาจจะได้ปฏิหารจากกล้องก็ได้นะ
เก้า
ไม่มีปาฏิหาริย์เลย ไม่มีความหมา
ปาฏิหา
ย
ริย์ ปาฏิหาริย์โอ้มันอยู่ในการควบคุมอีกแล้วอ่ะ
สิบเอ็ด
โหเสียใจว่ะ
อยากใช้เลยนะจริงๆอ่ะแต่มันใช้ไปเองทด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 ้
โอ อะไรวะ เอา นี่มึงกะจะชนะมันด้วยอย่างนี้เลยใช่ไหม
เอาพื้นที่ฉันไปตาฉันแล้ว
คนวิกเร็ว เจโด
แบ่งกันรวยเว้ย
สิบสอง
คนกันรวย
ที่กูนะรู้จักไหมที่กูเนี่ยฮะที่กูอะ
กลับไปทางไปไปทางขวาไปนั่นไง
สามหก เอ็ม มึงกล้าหลบกูอีกแล้วเหรอแบบเฉียด
<laughs> แล้วกูจะอยู่ใกล้กับมึงทำไมล่ะกูเสียตังค์ทำไมล่ะปะโถกูไม่เหลืออะไรแล้ว
แปด
กูก็กู้แล้วขายก็ขายหมดแล้ว
ไม่มี ความหมายอ้าวไอ้
double สี่
อ้าวเฮียชิบหาย
สัส
ยอด
นั่นแหละนั่นแหละ
แบ็คการ์ดกูอยู่ไหน
โอ้
โอ้โห
ซื้อซะด้วย
แม่งซื้อซะ
แบ็คการ์ดพี่ไว้ใช้ไปแล้วไม่เหรอหรือยัง
ไปแล้ว
สิบเอ็ด
โอ
โอ้ย้
ยเฮีย
สิบหก เอ็ม
ตาฉันแล้ว
สามสิบแปดเองอ่ะ
ไม่มีความหมายเอ้ย
เดี๋ยวคุณมาทาคุ้งเร็ว
เจ็ด
กูจะเอาอะไรไปสู้พวกมึงเนี่ยฮะกูไม่เหลืออะไรแล้วกูต้อง
ก็บอกกันที่ไปไงจะรีบปล่อย
กู กูเสี่ยงทายสูตรนี้เลย
ถอยมา สีอะไร แดงขาวแดง
ว้าวชนะ
พอ
พอพอพอเขาเรียก
แล้ว
ไม่
เฮ้ย
โง่พอ
โอ้ยเฮ้ย
แพ้
ไม่
บอก
แล้ว
บอกแล้วให้แดงขาวแดงไม่เชื่อ
แล้วว่าให้พอ
ผมนี่ยอมแพ้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมจะจบอยู่แล้ว
อาจารย์
โอ้เสียดายอ่ะ
มันอยู่ในการควบคุมอยู่แล้วว่ะ
โอ้โหเฮีย
เพลงอะ
เฮ้ยกล้องจัดการกล้องซื้อซื้อกล้องซื้อกล้องซื้อเลยกล้องพี่ซื้อกล้อง
เย้
กล้องต้องซื้อแล้วเพราะพี่ไม่เหลือตังค์
ก็บอกตอนนี้กู
กล้องซื้อเลยซื้อซื้อดิซื้อ
ไปเต็ม
ซื้อดิซื้อซื้อดิ ซื้อซื้ออ้าวกล้องไม่ซื้ออ่ะ
ดูด้วยครับว่าตาใครครับดูด้วยครับว่าตาใคร
ทำไมกล้องไม่ซื้อ
เฮ้ยลงแลนด์มาร์ค
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
แลนด์มาร์คตัวเอง
แลนด์มาร์กตัวเอง
<laughs>
สิบ
นี่
เอาว่ะมึงจะหลบแลนด์มาร์คไหนอะ
นี่กูหลบหมดเลย
ถึงว่าต้องเจอสีแดงไม่เป็นไร
หก
เฮ้ยโหไปด้วยกันเลยวะ
เฮ้ย กล้อง
ไม่มีความหมาย
วนวน วนเลยวน <laughs> วน
อืม
ไม่มีความหมาย
วนวน
ไม่ไม่เอาด้วยไม่เอาสตาร์ด้วยไม่เอาสตาร์ด้วย
เอา <laughs> มันก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่มีความ
ดีมากกล้อง
ที่หมด
หมาย
กิ้ง ตะดึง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 ตะตึงตะดึงตะดึง
แต่ถ้าพี่ไบร์ทตก ไปเห็นแล้ว
สิบสอง
เห็นแล้ว
กูจะขัดขวางมึงยังไงดีวะเนี่ย
นั่นดิ
นี่ตัวกันทอยตรงนี้พี่ครับ
โอ้โหถุยเหอะ
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
โอ้พี่ไบร์ททำไมไม่เอาเมืองสิบหก
ตาฉันแล้ว
คูณสิบหกแล้ว
เสียวอะ
คูณสิบหกเขารอคุณอยู่
เก้า
ไม่
นี่ไง
ไม่มีความหมาย เฮ้ยแต่มึงได้วนว่ะ
กู กูวนอยู่แค่นี้แหละ
ไอ้เหี้ย วนลูปจนจะมีเงินเท่าพวกกูแล้วเนี่ย
สิบ
<laughs> แค่มีเงินไว้แต่รวมแล้วยังน้อยกว่าพวกมึงอยู่ดี แล้วกูไม่มีเมืองเลยอ่ะ
ไม่มี
มีก็มีอยู่ก็ก่อยอยู่อันเดียว
สิบเอ็ด
เฮ้ยลงแลนด์มาร์กว่ะ
มึงลงแต่แลนด์มาร์กอ่ะ
ไม่มีความหมาย
ห้า
สำหรับคุณมาคุงนะครับ ซื้อสามเมืองหมดเลยพี่ก๊อฟพี่บายจะซื้อแล้วพี่บายจะได้แลนด์มาร์ค
เออเอาเลยมึงได้แลนด์มาร์กแน่เอาเลย
นี่มึงนี่มึงกะ
จึงจะดึงจะจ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 ึง
ดักคอกูอย่างนี้เลยเหรอ
เจ็ด
จะจึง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 
ล้มกันหมดเลย
มามา อาเคนมึงมา
เจ็ด
เฮ้ย
โอ้ยเฮียแม่งเริ่มมาเข้าสายทางเราเดียว
ไม่มีความหมาย
เฮ้ยแม่งมาแนวทางเดียวกับเราอะ
สวนเมาสวนเมาสวนเมาจะสวนเมาจะสวนเมา
เอาไงเอาไงเอาไงอ่ะ
สวนเมา
เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ
ไปดีกว่า
ตาฉันแล้วแล้ว
เอ้ย เฮ้ยเหลือสามตาเองว่ะ
สิบ
สิบ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ก๊อฟบวกสามสิบแปด
ไม่นะ
เอ็มรออยู่ไง
นี่ซื้อแม่งเลย
ยึดพื้นที่
เอา
ต้องซื้อ
แล้ว
แล้ววะ
ดึงจะดึงจะดึงจะดึง
ด้วย
เอาวะ
จะดึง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 ตึงตึงจะดึงจะดึง
มันอยู่ในการควบคุมของมันอีกแล้ว
เก้า
ไอ้
โอ้ยเชี่ยกล้อง
เอาวะ
ไอ้เชี่ยกล้อง
ว่าละ
โอ
ว่าแล้วกล้องอะความ
บอกเลย้นะครับว่าพี่หมดแล้ว
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่มีความหมาย
เจ็ด
แม่งมาจบตาสุดท้าย
กูไม่ใช่แบ็ค กูไม่ใช่แบ็คการ์ดด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีความหมายโอ้โหหมื่นหมื่นห้า
แพ้กันชิบหายไปวอด
ต้องยอม ต้องยอมแหละ
แชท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 
ยินดีต้อนรับค่ะ
มา
คือการแข่งเดี่ยวได้เยอะที่สุดเหรอนอกจากในทีมอ่ะ
มันก็เท่ากันนะมันไม่ เท่ากันหรอก
ไม่เคยได้หมื่นห้าเลยถ้าแข่งทีมเราได้เท่าไหร่ แปดพัน
เอ้ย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  แวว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 
ยังไม่ได้สุ่มการ์ด
เดี๋ยวขอพอดไว้แค่นี้ก่อน
กดพอดอะไรแล้วต่อเลย
โอ้โหจะต่อยตา
คลิปแรกไงทีมทีละแมตช์ไง
เอาทีละแมตช์เดียวไฟมันจะได้ไฟจะได้เล็กๆ